อ้าว ไม่ใช่มันเป็น
เดี๋ยวไปส่งครับ
กระโดดทำไมครับ
อืม ไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้คิดว่าจะหล่นไปตรงนั้น
อุ้ยคนเห็นอันนี้หรือยัง ตู้โทรศัพท์
หึ
มันใช้ได้จริงนะตู้โทรศัพท์นี่ไงนี่
ไหนครับ
แถวนี้
ไหนครับ
จอดจอดรถก่อน นี่นี่นี่ อยากให้ดู นี่ เฮ้ยอันนี้
ไหนครับ
นี่นี่นี่ ตู้มันใช้ได้จริง
อุ้ย
มัน ให้ใส่ชื่อแต่ไม่รู้ว่า ฮัลโหลครับ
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 สั่งแก๊สหน่อยครับผม
ฮะ ไม่ใช่ร้านแก๊สครับ
ร้านขายอะไรครับร้านนี้
ขายหัวใจ ให้คนคนเดียว
อุ้ย ขายเลยเหรอครับ
ไม่ขายครับให้เปล่า
ให้หัวใจร้านแก๊สเนี่ยนะครับ คุณ
ครับผมขายแก๊สครับผม อยากได้เท่าไหร่ครับผม พี่ชายอยากได้เท่าไหร่ครับผม มีเล็กกลางใหญ่เอาอะไรครับผม
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งรอลูกค้าครับผม
อยู่ไหนครับร้านอยู่ไหน
อยู่แถวซอย ร้านแฮมเบอร์เกอร์ครับผม
ร้านอะไรนะครับ
อยู่แถวแถวซอยเนี่ยครับ
ซอยอะไรครับ
ซอย ซอยร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
พูดอะไรครับเนี่ยคุณ ใช่คนขายแก๊สจริงไหมเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วครับ
ผมเป็นคนขายแก๊สครับผม
เดี๋ยวผมขอ วางดีกว่าผมว่าเหมือนเหมือนโดนหลอกครับ
เอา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  เป็นไงครับโทรได้จริงไหม ขอเล่นบ้าง
อะไรนะครับ
สี่สามเจ็ดสี่หนึ่ง
โทรไปใครไม่รู้รับครับเมื่อกี้สายสาย
เอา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  ฮัลโหลที่นี่ที่ไหนใช่ที่ร้านหรือเปล่า
อ่ะ
เอา
นะทำอะไรครับทำอะไร ทำอะไรไม่ต้องมาหนี อืมทำอะไรครับเมื่อกี้ใครพูดอะไร ใครพูดอะไรครับเมื่อกี้ อืม
ฮะ
เดี๋ยวจะโดนนะ
ขอโทษ
ไม่ให้
ขอโทษครับ
ยกเลิกการคิดถึงหนึ่งวัน
อ้าวได้ยังไง
เพราะว่า
ก็หนึ่งวันมันก็หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
นิสัยไม่ดี เพราะนิสัยไม่ดี
ไม่แฟร์เลย
ไม่แฟร์ตรงไหนครับแฟร์สุดแล้ว
ไม่แฟร์เลย
แล้วจะไปไหนต่อครับคือไปหาป๊าป๊าเหรอที่นู่น
ไม่แน่ใจอ่ะ
ที่นี่ อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวอีกสักพักก็ไปแล้วครับไปพักแล้วก็ เดี๋ยวน่าจะไปหาเพื่อนๆไข่ตุ๋นกับโอ๊ต
อม อ๋อ
ใช่ ก็ไปเล่นเครื่องสวนสนุกกันอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปส่งครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไปส่งที่รถ
ส่งที่รถรถไหนอ่ะ
นี่ไงรถซ้ายมือเนี่ยครับ
ไม่ใช่รถเรา
รถ
รถใคร
เรามากันสองคนครับตรงเนี้ยจะเป็นรถใครอ่ะ
ฮะแต่ว่าไม่ได้เบิกรถไว้
อืม อืม
รถใคร
อ่าลองปลดล็อกครับ
อ๋อรถหนู
อ้าว ลืมรถตัวเองได้ไง
ลืมว่าเรากระโดดสะพาน โอเคพี่ไปก่อน
โอเคครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายเจอกัน
เจอกัน
ฝันดีครับ
อืม
หลับไม่ฝันล่วงหน้า รอไว้ก่อน แป๊บนึง
อะไรครับเอาอะไร
กินเยอะๆครับ
อ๋อคือ นี่คือการบังคับให้อ้วนทางอ้อมสินะ
น่ารักจะตาย
เพราะว่าอยากจะได้ให้บังลมเต็มลำใช่ไหม
ไม่อ้วนเขาเรียกว่าจำมั่ม
โอเคขอบคุณครับจะพยายามคิดว่า
ครับ
จะมั่มแล้วกัน
ลูกนายพลเขาออกกำลังกายตลอดหรือเปล่าครับ ไม่น่าอ้วนนะ
แข็งแรงมากครับผม
ใช่ไหมครับ
สุดๆแบบ เอาเออ คืออะไรครับวันนี้
ไม่กล้าม
หมายความว่า มีกล้ามไม่เบ่งด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่กล้าม
หืม
นี่ไงก็ทำเหมือนคุณไง
แขนเรียวขนาดนี้มีกล้ามไม่เบ่งด้วยเหรอครับ
นี่ครับ อือ
เคยใส่คอมแบทไหมครับคอมแบทอะ
คอมแบทคืออะไรอ่ะ
คอมแบทนะครับรองเท้าอะครับ
คอมแบท
อุ้ยพอแล้ว
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันครับ
โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แป๊บนึงแกะเพลงกัน
เอาสิ อุ้ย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  ทำอย่างนี้ได้ไง ยังไม่อนุญาตเลยนะ
ยังไม่ ยังไม่โดนเลย ก็
ได้ไงครับทำแบบนี้ไม่ได้
บลูทูธไง เอาแต่ก่อนก็อนุญาตให้บลูทูธ
ก็ยังไม่ได้พูดเลยวันนี้อยู่ดีจะมาขโมยได้ไง
อ๋อ
นิสัยไม่ดีเลย
ก็นึกว่าบลูทูธได้แต่ก่อนก็ไม่ได้พูดซะหน่อย
อะไรครับแต่ก่อนพูดว่าอะไร
เดี๋ยวขอพูดว่าแป๊บนึงนะครับ
พูดว่ายืนรอตรงนี้นะใช่แต่วันนี้ไม่ได้พูดอะไรเลย ขี้โกง
โอเค ยืนรอตรงนั้นนะครับ
อะไรครับ <laughs> อะไร
มีรอบที่หนึ่งก็ต้องมี รอบ ที่สองให้แก้ตัว
no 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 no
โอ้เราไม่เจอกันตั้งแปดวันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคิดถึงกันไม่ได้
หืม
คิดถึงก็ไม่ได้คิดถึงก็ไม่ได้ คิดถึงก็ไม่ได้ กอดก็ไม่ได้ กอดก็ไม่ได้
อะไรครับมางอแงได้ไง
เป็นเรื่องงอแงครับ
อย่าลืม ฟังเพลงนะครับ ไปละ
ได้เลยครับ ขำอะไร ไปไหนล่ะนั่นรถตัวเองอยู่นู่นอ่ะ เอ้า เขาไปไหนของเขานะรถเขาอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ แกะเพลงก่อนนะทุกคน V G ห้า L D K B N ฮะ